งานนี้ไทยไม่ทน เตรียมงัดไม้แข็งฟ้องร้องและแบนสินค้าเกษตรตอบโต้โดยไม่รอ UN เอาละครับคุณผู้ฟัง กัมพูชาเปิดสงครามควันพิษ เผาป่าตลอดแนวชายแดน หวังอำพรางการขนอาวุธและเคลื่อนย้ายกำลังพลหนีสายตาทัพไทย งานนี้ไทยไม่ทน เตรียมงัดไม้แข็งฟ้องร้องและแบนสินค้าเกษตรตอบโต้โดยไม่รอ UN ข้ออ้างเผาเคลียร์บึ้มฟังไม่ขึ้น หลักฐานคาตาแผนที่ทุ่นเขมรอำมหิตลอบวางเส้นทางลาดตระเวน ข่าวลือชวนเชื่อจะบุกยึดอีสานใต้นั้นเป็นแค่ฝันกลางวัน เพราะศักยภาพกองทัพห่างชั้นกันคนละเบอร์
มองยังไงก็ไม่ใช่การเผาป่าทำร้ายปกตินะคะ
ใช่เลยครับ หลังจากที่มีเพจ Army Military Force ออกมาโพสต์ข้อมูลเมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ปี สองห้าหกเก้า คือต้องบอกว่าตั้งแต่ช่วงปลายปี สองห้าหกแปด ที่เราเปิดปฏิบัติการใหญ่ผลักดันฝ่ายตรงข้ามออกไป กองทัพไทยสามารถเข้ายึดครองชัยภูมิที่สำคัญได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเนิน สามร้อยห้าสิบ ปราสาทตาควาย เนิน หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หรือกระทั่งบ้านสามหลังในจังหวัดตราด พื้นที่พวกนี้คือจุดสูงบนเทือกเขาพนมดงรัก เราอยู่บนหน้าผาสูง มองลงไปเห็นที่ราบฝั่งเขมรได้แบบทะลุปลุโปร่ง ขยับตัวทำอะไรเราเห็นหมด แถมเรายังดักฟังวิทยุสื่อสาร รู้ความเคลื่อนไหวตลอด พอเข้าหน้าแล้งช่วงกุมภาพันธ์แบบนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือมีการจุดไฟเผาป่าแนวหน้าเป็นแนวยาวเลย พื้นที่ป่าชายแดนตรงนี้ยาวกว่า เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด กิโลเมตร เนื้อที่รวมๆกว่าหนึ่งล้านห้าแสนไร่ ซึ่งทางทหารเขาประเมินแล้วว่ามันไม่ใช่วิถีเกษตรกรรมปกติแน่นอนครับ
มันชัดเจนขนาดไหนคะ
มันชัดเจนมากครับ ในทางทหารเขาเรียกว่ายุทธวิธีกรองข่าวสารหรือการทำม่านควันนั่นแหละ ลองนึกภาพตามนะ พอเราอยู่บนที่สูง เราใช้กล้องส่องทางไกล กล้องจับความร้อน หรือส่งโดรนบินตรวจการลงไป เราจะเห็นหมดว่าเขากำลังขนเสบียง ขนกำลังพล หรือแอบเคลื่อนย้ายเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องเข้ามาใกล้แนวชายแดนตอนไหน ฝ่ายตรงข้ามเขารู้ตัวดีว่าเสียเปรียบมหาศาล เขาเลยร่วมมือกับชาวบ้านในพื้นที่ จุดไฟเผาป่าให้ควันมันขโมง ควันหนาๆผู้นี้มันทำลายทัศนวิสัย บังสายตาทหารเรา แถมยังรบกวนเซ็นเซอร์จับความร้อนด้วย พอมีม่านควันเป็นฉากกั้น เขาก็ฉวยโอกาสนี้ขยับขยายกำลังพล หรือซ่อนยุทโธปกรณ์ได้โดยที่เราจับสังเกตได้ยากขึ้น นี่คือเทคนิคทางการทหารชัดเจน ไม่ใช่การถางป่าปลูกข้าวโพดแน่นอนครับ
แล้วทางสหประชาชาติเขาว่ายังไงคะ
กลไกของสหประชาชาติหรือเวทีระหว่างประเทศมักจะขยับตัวช้าเสมอครับ ที่ผ่านมาเขาก็แค่ออกแถลงการแสดงความกังวล เรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายอดกลั้นและกลับไปเจรจากันแค่นั้น ไม่ได้มีการออกหน้ามาฟันธงประนามเรื่องการใช้ไฟป่าเป็นอาวุธ หรือสร้างมลพิษข้ามแดนแบบเจาะจงเลย พอเป็นแบบนี้ไทยเราจะไปนั่งรอให้องค์กรระหว่างประเทศมาช่วยออกโรงให้ก็คงไม่ทันการ รัฐบาลไทยก็เลยเตรียมการที่จะใช้ข้อกฎหมายทั้งในประเทศและระหว่างประเทศ เพื่อเดินเรื่องฟ้องร้องเอาผิด เรียกร้องค่าเสียหายที่เกิดจากทั้งทรัพย์สิน สุขภาพประชาชน และอธิปไตยของเราเอง คือไทยเราเป็นฝ่ายรุกบ้างแล้วครับ ทั้งทางกฎหมายควบคู่ไปกับการทหารด้วย
คือเขมรเขาตั้งใจจะเผาไล่ที่เพื่อกดดันให้ทหารไทยเราถอยหรือเปล่าคะ
มันชัดเจนอยู่แล้วครับ นี่คือสงครามจิตวิทยาและสงครามชีวภาพไกลๆ ทหารไทยที่ประจำการอยู่ตามจุดเฝ้าระวังชายแดนต้องเจอทั้งความร้อนจากเปลวไฟ
และสูดดมควันพิษเข้าไปเต็มๆ การทำงานในสภาพอากาศที่มีฝุ่นหนาทึบมันเหนื่อยล้ากว่าปกติหลายเท่า เพราะต้องใส่หน้ากากกันฝุ่นกันแก๊สพิษตลอดเวลา ความคล่องตัวในการจับอาวุธก็ลดลง เขมรเขาก็หวังผลตรงนี้ เขาอยากสร้างความยากลำบากบีบคั้นให้ทหารเราทนไม่ไหว จนต้องยอมถอยร่นออกจากจุดเฝ้าระวังส่วนหน้า เป็นการใช้ธรรมชาติมาบีบให้เราทิ้งชัยภูมิที่ได้เปรียบ โดยที่เขาไม่ต้องเสียกระสุนเลยสักนัด
แบบนี้ก็ถือว่าเขมรตั้งใจเปิดสงคราม พี เอ็ม สองจุดห้า ใส่ไทยเราชัดๆนะคะ ในเมื่อเขารู้อยู่แล้วว่าลมจะพัดเข้าหาฝั่งไทย
มองเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยครับ ช่วงแล้งทิศทางลมมันพัดพาเอาฝุ่นและควันลอยข้ามพรมแดนทะลักเข้ามาฝั่งไทยอยู่แล้ว เขารู้สภาพภูมิอากาศตรงนี้ดี การจงใจจุดไฟเหนือลมตลอดแนวชายแดน มันคือความตั้งใจที่จะเอาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มาเป็นอาวุธเงียบ ฝุ่นพวกนี้มันไม่ได้ทำลายแค่ทหาร แต่มันลอยเข้าไปถึงหมู่บ้านและชุมชนอีสานใต้ที่อยู่ด้านหลังด้วย บั่นทอนทั้งสุขภาพกำลังพล และทำลายขวัญกำลังใจของประชาชนในพื้นที่ คือเขาตั้งใจเอาเรื่องสิ่งแวดล้อมมาเป็นเครื่องมือทำลายล้าง
ถ้าการเผาป่าเกิดขึ้นเฉพาะชายแดนไทยเราโดยไม่มีที่ชายแดนลาวหรือเวียดนาม มันก็เป็นหลักฐานชัดแล้วนะคะว่าเขมรมุ่งโจมตีเรา
จากดาวเทียมจับจุดความร้อนเนี่ยเขมรเขามีจุดความร้อนพุ่งสูงเป็นอันดับหนึ่งในภูมิภาคครับ วันหนึ่งปาเข้าไปเกือบ สี่พัน จุด ทิ้งห่างประเทศอื่นแบบไม่เห็นฝุ่น จริงอยู่ที่บางจุดอาจจะมีการเผาแถวชายแดนเพื่อนบ้านอื่นบ้างประปรายตามวิถีชาวบ้าน แต่ความผิดปกติที่ชัดเจนคือ ความหนาแน่นของการกระจุกตัวของไฟป่ามันมาเยอะอยู่ตรงชายแดนที่ติดกับไทย โดยเฉพาะบริเวณที่เป็นพื้นที่ตึงเครียดทางทหารอย่างช่องบก เขาพระวิหารและภูมะเขือ ไฟมันลุกเป็นแถบยาวอย่างมีนัยสำคัญ การกระจุกตัวแบบจงใจขนาดนี้เป็นหลักฐานเลยว่า มันเป็นการจัดฉากเผามุ่งเป้ามาที่แนวรบของไทยฝ่ายเดียว เพื่อหวังผลทางยุทธวิธี
พยายามทำทุกทางเลยนะคะ เหมือนรู้ว่าตัวเองเสียเปรียบเพราะเป็นรองไทย
ใช่เลยครับ พอกองทัพไทยเปิดยุทธการใหญ่เข้ายึดจุดยุทธศาสตร์สำคัญคืนมาได้หมด เขมรก็สูญเสียความได้เปรียบทางทหารไปอย่างสิ้นเชิง จะเอาทหารราบปีนหน้าผาขึ้นมาตีฐานเรา ก็เหมือนส่งคนมาตายเปล่า จะดวลปืนใหญ่ก็สู้ความแม่นยำของเราไม่ได้ พอรู้ตัวว่าสู้รบตามรูปแบบปกติยังไงก็แพ้ พวกเขาก็เลยต้องงัดเอาวิธีนอกรูปแบบสารพัดมาใช้ ทั้งลอบวางระเบิด ทั้งจุดไฟเผาป่า การทำลายธรรมชาติเพื่อหวังเอาควันมาบังตาหรือทำร้ายเรา คือเขาสิ้นหวังแล้วครับ เลยดิ้นรนแบบคนที่ไม่มีทางเลือกอื่น แล้วนอกจากใช้วิธีสกปรก เพื่อสร้างความเสียหายให้เราได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
แล้วถ้าเราใช้ทฤษฎีการจุดไฟสวนแบบชาวไร่อ้อย เพื่อให้ไฟลามไปชนกัน แล้วย้อนกลับไปหาฝั่งต้นเพลิงเนี่ยจะทำได้ไหมคะ
มีหลายคนเสนอไอเดียนี้เยอะมากครับ ให้ทหารเราจุดไฟสวนกลับไปเลย ให้ไฟมันชนกัน แต่ในความเป็นจริงของสมรภูมิชายแดน วิธีนี้ทำไม่ได้เด็ดขาด และอันตรายระดับวิกฤตเลย ต้องไม่ลืมว่าในป่าแนวหน้าตลอดความยาวชายแดน มันเต็มไปด้วยสรรพวุธตกค้าง ลูกปืนใหญ่ที่ยังไม่ระเบิด และที่สำคัญคือดงทุ่นระเบิดสังหารบุคคล
ถ้าเราไปจุดไฟสวน ความร้อนจากเปลวไฟบนผิวดิน จะไปกระตุ้นให้ระเบิดพวกนี้ทำงาน มันจะเกิดการปะทุระเบิดขึ้นแบบสุ่มสะเก็ดระเบิดจะปลิวว่อนไปทั่ว ทหารเราที่กำลังไปจุดไฟก็อาจจะโดนลูกหลงบาดเจ็บกันเอง แถมทิศทางลมบนเขามันเปลี่ยนตลอดเวลา เกิดลมตีกลับ ไฟที่เราจุดมันจะลามเข้าฐานที่มั่น คลังแสงหรือหมู่บ้านฝั่งเราเอง มันก็เสี่ยงเกินไปครับ ไม่คุ้มค่าที่จะนำมาใช้ในทางทหาร
ถ้าอย่างนั้นไทยเรามีมาตรการตอบโต้อะไรที่เป็นรูปธรรมได้บ้างคะ เพราะดูเหมือนการเจรจาหรือรอจิตสำนึกจะไม่เป็นผลกับเขมร
ทางรัฐบาลและกองทัพเราเนี่ย นอกจากการเตรียมฟ้องร้องดำเนินคดีตามกฎหมายแล้ว มาตรการที่เป็นรูปธรรมที่สุดคือการใช้เครื่องมือทางเศรษฐกิจเข้าบีบ ตอนนี้รัฐบาลเริ่มงัดมาตรการกีดกันทางการค้ามาใช้ โดยเฉพาะการเล็งแบนหรือควบคุมการนำเข้าพืชผลการเกษตร อย่างเช่นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จากเขมร หากพิสูจน์ได้ว่าผลผลิตพวกนี้มาจากกระบวนการที่มีการเผาป่า นี่มันจะกระทบไปยังกลุ่มนายทุนและผู้มีอำนาจฝั่งโน้นโดยตรงเลยครับ ซึ่งได้ผลกว่าการไปนั่งโต๊ะเจรจาทางการทูตเยอะ ส่วนในระดับพื้นที่ทหารเราก็มีการปรับตัว แจกจ่ายหน้ากากกันก๊าซพิษ อัปเกรดกล้องตรวจการที่สามารถมองทะลุม่านควันได้ชัดเจนขึ้น เพื่ออุดช่องโหว่ไม่ให้เขาใช้ควันมาพรางตาเดินทัพได้สำเร็จ
อ่า
แล้วข้ออ้างเรื่องเผาป่าเพื่อทำลายทุ่นระเบิดเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันฟังไม่ขึ้นครับ เพราะเขมรก็มีแผนที่วางทุ่นระเบิดของเขมรอยู่ในมืออยู่แล้ว จะไปเสี่ยงเผาตัวเองทำไม และตามหลักยุทธวิธี การวางสนามทุ่นระเบิดของหน่วยทหารช่าง ทุกครั้งที่มีการฝังระเบิด เขาต้องจดบันทึกทำแผนที่พิกัดอย่างละเอียด เพื่อป้องกันไม่ให้ทหารฝั่งตัวเองเดินไปเหยียบ และเผื่อวันหน้าต้องมาเก็บกู้ เขาก็มีพิกัดระบุไว้หมดแล้ว ในเมื่อเขารู้จุดฝังทุกตารางนิ้ว การที่เขาจะมาจุดไฟเผาป่าให้ไฟมันลามคุมไม่ได้ มันไม่มีเหตุผลเลยครับ ข้ออ้างนี้เป็นแค่คำแก้ตัวเพื่อกลบเกลื่อนเจตนาแอบแฝงเรื่องการสร้างม่านควัน และสงครามจิตวิทยามากกว่า
อ่า แล้วการที่ไทยเรายึดแผนที่วางทุ่นของเขมรได้จากสมรภูมิต่างๆ เช่นเนิน สามร้อยห้าสิบ หรือปราสาทตาควาย ก็ยืนยันได้ชัดเจนได้เลยใช่ไหมคะว่าเขารู้ตำแหน่งระเบิดดีอยู่แล้ว
ยืนยันได้แบบมัดตัวแน่นหนาเลยครับ ตอนที่เราบุกเข้าเคลียร์พื้นที่และยึดฐานที่มั่นของพวกเขาคืนมาได้ ไม่ว่าจะเป็นที่เนิน สามร้อยห้าสิบ หรือปราสาทตาควาย ทหารไทยและคณะทูตสังเกตการณ์อาเซียนเข้าไปตรวจสอบพื้นที่ และยึดของมาได้เพียบ ที่สำคัญคือเรายึดมือถือของทหารกัมพูชาที่ทิ้งไว้ตอนหนีตายได้ ในนั้นมีหลักฐานครบเลย ทั้งพิกัด จี พี เอส ที่ปักหมุดบนแผนที่ Google มีรูปถ่าย มีคลิปวิดีโอตอนที่พวกเขากำลังขุดหลุมฝังระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง รุ่นใหม่กัน หลักฐานทั้งดิจิทัล และแผนที่พิกัดพวกนี้แหละที่เป็นตัวตอกหน้าว่า เขารู้ตำแหน่งระเบิดทุกลูกที่ฝังไว้เป็นอย่างดี ไม่มีความจำเป็นต้องมาอ้างว่าเผาป่าเพื่อล้างดงระเบิดเลย
แล้วไอ้การลอบวางระเบิดตามเส้นทางลาดตระเวนของทหารไทย แทนที่จะวางป้องกันฐานตัวเอง มันก็ผิดอยู่แล้วชัดๆนะคะ
ใช่ที่สุดครับ มันเป็นความเลวร้ายที่ละเมิดกฎกติกาการรบอย่างร้ายแรง ปกติแล้วทุ่นระเบิดเขาจะเอาไว้วางล้อมรอบฐานปฏิบัติการเพื่อป้องกันข้าศึกบุกเข้ามา แต่พฤติกรรมที่เราเจอคือทหารเขมรแอบลักลอบข้ามแดนเข้ามาในเขตอธิปไตยของเรา แล้วเอาทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง ที่เป็นสภาพใหม่เอี่ยม มาแอบขุดฝังไว้ตามเส้นทางเดินเท้าที่ทหารพราน และทหารชุดลาดตระเวนของไทยต้องเดินผ่านเป็นประจำ บางจุดวางห่างกันแค่ ห้าสิบ เมตร เจตนาคือตั้งใจดักซุ่มโจมตีชัดเจน ซึ่งการกระทำแบบนี้ผิดอนุสัญญาออตตาวาว่าด้วยการห้ามใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลเต็มประตู
แล้วที่เขมรเขาลือกันล่ะคะ ว่าจะมาบุกยึดอีสานใต้
โอ้โห เรื่องจะบุกมายึดอีสานใต้นี่บอกเลยว่าเป็นแค่ราคาคุยและโฆษณาชวนเชื่อที่ห่างไกลความเป็นจริงไปไกลลิบเลยครับ ศักยภาพทางการทหารเขมรเทียบไทยเราไม่ติดสักนิด อันดับความเข้มแข็งทางการทหารของไทยเราอยู่ที่ ยี่สิบห้า ของโลก ในขณะที่เขมรอยู่อันดับ เก้าสิบห้า งบประมาณกลาโหมก็ห่างชั้นกันไกล
อ้าว
ที่สำคัญที่สุดคืออำนาจกำลังรบทางอากาศครับ เรามีเครื่องบินขับไล่ทันสมัยอย่าง เอฟ สิบหก และกริปเพนรวมแล้วกว่า เจ็ดสิบสอง ลำ คอยครองน่านฟ้าเบ็ดเสร็จ ส่วนเขมรไม่มีเครื่องบินรบไอพ่นเลยแม้แต่ลำเดียว ส่วนทางบกเรามีรถถังหลักและยานเกราะนับหมื่นคัน เทคโนโลยีปืนใหญ่อัตจรเราก็เหนือกว่า การที่กองทัพที่เล็กกว่าและเทคโนโลยีด้อยกว่า จะส่งกำลังข้ามภูมิประเทศที่เป็นหน้าผาสูงชัน เพื่อมาบุกยึดดินแดนกว้างใหญ่อย่างอีสานใต้มันเป็นไปไม่ได้เลย ข่าวลือพวกนี้สร้างขึ้นมาเพื่อปลุกปั่นกระแสชาตินิยม และปิดบังความอ่อนแอของตัวเองเท่านั้นครับ คนไทยเรามั่นใจในศักยภาพกองทัพของเราได้เลยครับ กดไลค์และกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป สวัสดีครับ